สักบาทหนึ่งค่ะ
คือทำอะไรอะฮะ
เขาจะทำอะไรคะคุณสุดา
ให้ให้เรียกคุณสุขุมไปชี้แจงให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้เป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองนะคะเบอร์โทรศัพท์เขานะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวบอกหลังไมค์ก็ได้ครับนะครับอ่าอ่า
โอเคค่ะเห็นว่าเป็นประโยชน์กับชาติเห็นรายการของคุณทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ เอาเอาฮะฮะฮะเดี๋ยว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 อาจจะให้รายการเลยนะตอนเที่ยงอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยได้
ช่วยด้วยช่วยได้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะลองติดต่อดูอ่านะฮะอ่า
ว่างๆเชิญมาคุย อ่าค่ะเอาล่ะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะคะที่
ครับ ครับ
ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เอส เอ็ม เอส สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทนกับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
ทุกท่านครับ ถ้าคุณคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน คุณคิดถูก แต่ถ้าคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆผลตอบแทนก็พอๆกัน คิดใหม่ครับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน แต่ผลตอบแทนต่างกัน เลือกให้ดี เลือกที่ใช่ เลือก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ของบลจ.บัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือธนาคารกรุงเทพ โทร หนึ่ง สาม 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 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
เจาะลึกรอบด้านอ่านทางลงทุนกับ Invest Thailand Fair ครั้งที่สอง มากำจัดทัพลงทุนหุ้นฟิวเจอร์ทองคำสัมมนาเด็ดสองวันเต็มกับนักวิเคราะห์ชั้นเซียน เจาะกลยุทธ์ลงทุนกับโบรกเกอร์ชั้นนำรับเมนูหุ้นเด็ด พร้อมเทคนิคเทรดหุ้นออนไลน์ เปิดบัญชีลงทุนลุ้น iPad สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น Hall A ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง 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 เก้า สอง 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 สอง
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทนกับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
อ่ะกลับมาคุยกันนะคะคุณผู้ฟังคะคุณรัชพลเพิ่มเติมอะไรคะ
ครับ อ๋อว่าจะพูดถึงเมื่อกี้คุณพูดถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เอ่อก็เล่าให้ฟังสักนิดแล้วกันนะฮะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเอาหลักๆเนี่ยหลักการมันฮะเพราะตัวเลขเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์จ่ายในนี้ผมก็งงๆจำไม่ค่อยได้
อืม
ก็คือหลักการของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นกองทุน ซึ่งถ้าบริษัทไหนมีแล้วคุณเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เข้าเนี่ยนะคุณเสียโอกาสอย่างร้ายแรงในชีวิต
อืม เสียดาย
นะฮะเพราะว่าเอ่อเทียบกันง่ายๆแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องไปลงทุนเองก็ต้องใช้เม็ดเงินคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ก็สมทบให้เนาะ
แต่อันเนี้ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันเป็นกองทุนพิเศษซึ่งมันเป็นหลักที่นายจ้างเนี่ยเขาจะให้กับลูกจ้างอะนะฮะโดยโครงสร้างมันก็คือว่าเอ่อลูกจ้างจ่ายแล้วก็นายจ้างจ่ายสมทบกันเข้ากองทุนนะฮะแล้วโดยหลายๆที่เขาก็จะมีกำหนดว่านายจ้างเนี่ยเขาจะจ่ายเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม
เช่นอบอกเลยว่านายจ้างเนี่ยจ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนคุณนั่นแหละ
อืม
นะฮะเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาจ่ายสมทบเข้ากองทุนให้ก็จะอยู่ระหว่าง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะส่วนตัวลูกจ้างเนี่ยบางบริษัทเขาก็จะกำหนดว่าเอาละเอา ให้จ่ายได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่
ค่ะ
บางบริษัทเนี่ยเขาจะไม่กำหนดเขาก็คือว่าให้ขึ้นไปได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อพอคุณลงทุนในกองทุนพวกนี้เนี่ยโดยหลักการเนี่ยบริษัทเนี่ยเขา เขาบางที่เนี่ยเขาจะมีเอ่อ เอช อาร์ เนี่ยเขาจะคุยร่วมกับลูกจ้างแล้วก็ไปเอ่อ
อืม
หาผู้บริหารกองทุนซึ่งก็เป็นพวกบลจ.ที่ก็ต้องมาแข่งขันกันนะนะที่จะเสนอค่าทำนงค่าธรรมเนียมแล้วก็อาจจะต้องมาโม้ให้ฟังว่าเอ่อคิดว่าจะได้รีเทิร์นยังไงพอร์ตการลงทุนจะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะเอาเม็ดเงินเราเนี่ยแหละไปลงทุนนะฮะเราเราก็จะสะสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเราออกจากงาน
อืม ค่ะ
เราก็จะได้เงินจำนวนนี้กลับคืนมานะฮะซึ่งมันก็จะเป็น
อืม ค่ะ
ตัวทวีคูณที่นายจ้างเขาจ่ายมาให้ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปลงทุนได้ดอกได้ผลได้กำไรอะไรเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นเงินที่เหมาะมากที่จะวางไว้สำหรับวัยเกษียณนอกเหนือจากการซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะ
ดีจังเนาะอยากให้ หลายๆที่มี
บริษัทคุณเนี่ยควรจะมีแล้วเนี่ยบริษัทเนี้ยบริษัทเนี้ย
<laughs> อุตส่าห์
พนักงานเป็นร้อยเนี่ย
ดิฉันอุตส่าห์สงวนปากไม่พูด
ไม่ก็ว่า
<laughs> อยากให้มีจัง
ผมผมว่าจะคุยกับคุณวัฒนพงศ์อยู่เหมือนกันนะว่าน่าจะมีแล้วก็
อืมดิฉันก็ กระทุ้งกระทุ้งอยู่
แล้วก็เอ่อบลจ.เขาก็อยากจะเข้ามาอยู่แล้วนะฮะ
เป็นสวัสดิการที่ ดิฉันว่าดีกว่าโบนัสอีกนะคุณรัชพล
ครับ
อ่าอ่ามีคุณสงวนนะคะจะมาพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณสงวนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคือปกติที่ผ่านมา <laughs> ไม่มีโอกาสได้ฟังแบบนี้คือขับรถไปเดี๋ยวถึงตรงไหนก็จอดฟังแล้วไม่ต่อเนื่องนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
นี้จำได้ว่าเจอเดือนมีนาคมจะมี
อืม อืม
รายการใน ไอ้เพชรพูดเรื่อง การลงทุนเนี่ยอันนี้อยากจะชวนลูกไปฟัง
ฮะ อ๋อครับครับ
<laughs> เลยอยากจะ อยากจะรู้ว่า เออ จัดวันไหนฮะแล้วผมจะตัด
เออแต่ผมผมผมยังไม่ได้กำหนดวันเลยฮะผม
คือคุยกันว่าจะปลายมีนานะคะ
ผม อ่า
ปลายมีนานะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยววันที่แน่นอนนี่ขออนุญาตบอกอีกสักสักทีหนึ่งแต่ว่า
ครับ เออเออไหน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 แล้วผมถามคุณสงวนถ้าถ้าสมมติผมมีค่าใช้จ่ายบ้างนี่จะพอรับไหวไหม
อ๋อผมผมว่าได้นะเพราะว่าไอ้ไอ้อันนี้มันยังไงคือคุณคุณไม่ลงทุนอะไรเลยไม่มีอะไรของฟรีในโลกนี้หรอกใช่ไหม
อืม ครับ อ๋ออ๋ออ๋อฮะอ๋อ
เออคุณก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะ
ครับอืมอืมเพราะว่าแหมบางทีมันผมก็ไม่ไหวแล้วนะติดภาระนะ
อ่า เออเข้าใจผมผม
อืม
แต่
คือที่ผ่านมานี่นะผมแบบสเปะสปะไงไม่ได้
ฮะ อืมอืมอืม
ผมผมซื้อทุกไงสแตมมีโอกาสผมก็ซื้อซื้อ
อ๋อสะสม
อ๋
ซื้อจนเก็บเก็บ
สแตมป์
อครับ
สแตมเต็มไปหมด
อืม
พอถึงวันหนึ่งน้ำท่วมเอ๊ะทำยังไงดี
อ๋อทำยังไงคะ
อืม
ท่วมไปด้วยไหมคะสแตมป์
โอ้โชคดีฮะย้ายทัน
อ๋
อ๋อ
อยู่อยู่แถวแถวใกล้ๆกันเองเนี่ยฮะเนี่ยบางพลัดเหมือนกันครับ
อ
ค่ะ
อ๋อครับครับครับอืมอืมอืม
สแตมป์นี่ก็เอามาจริงๆเป็นการลงทุนแบบประเภทหนึ่งเนาะสแตมป์
เออเออแล้วแล้วแล้วมีเปลี่ยนมือมั้งไหมมีขายเคยบ้างไหมสะสม
ใช่ใช่ ไม่มีเหมือน
อ๋อ
ผมว่ามันเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งอะนะ
อ๋อ
เออไอตัวนี้แบบหุ้นตัวนี้คนเขานิยมใช่ไหมราคามันก็ดีไอตัวนี้แบบพื้นๆอย่างเงี้ย
ฮะ อืมอืมอืม อ่าฮะ
ราคาบางทีต่ำกว่าราคาพาที่
อ่า
ที่นั่นอีกมันก็มีอย่างนี้ฮะ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
มันมันต้องคอยตามตลาดนะ
อืม ครับ
แล้วเราคงอายุถึงขนาดนี้เราก็ไม่ไม่อยากไปนั่งทำอย่างนี้แล้ว
อืมอืมอืม
ลูกเขาก็ไม่อยากเขาบอกเขาไม่เอา
อืม
มีมีหลายอย่างต้องเลิกอะต้องเลิกเพราะว่า
อ๋อครับครับ
เออไม่มีคนทำต่อ
ครับอืมอืม
นะถึงถึงเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็เออหยุดก่อนดีกว่า
ครับ
ตั้งหลักก่อน
อืมอืมอืมคือไอ้ไอ้ไอ้ที่อยากจะจัดเนี่ยก็ก็จะแบ่งเป็นสักสองสามส่วนนะฮะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแล้วเดี๋ยวรายละเอียดผมมาเล่าก็คือเอ่อช่วงแรกเนี่ยผมก็คงจะเน้นเรื่องของไอ้การสร้างแรงบันดาลใจรู้จักตัวเองการตั้งเป้าหมายอะไรอย่างที่เราเริ่มเริ่มกันมาสักเดือนสองเดือนเนี่ยนะฮะ
เนี่ยแหละฮะ ครับ ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของทางเลือกการลงทุนเนี่ยแต่นี้พอลงรายละเอียดเรื่องการวางแผนระยะสั้นระยะยาวระยะกลางพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมควรจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็กะจะให้คุณเรืองวิทย์เขา
ครับ
อืม
ทำตรงนี้แล้วเราก็จะมีเวิร์กช็อปในช่วงท้ายนะว่าสมมุติว่าเราเช็คมูลค่าทรัพย์สินของเราและเรามีอยู่เท่านี้เท่านั้น พอร์ตการลงทุนเราเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยแล้วเราอยากจะตั้งเป้าหมายในอนาคตอะไรแล้วก็อาจจะมาทำแบบจัดเป็นกลุ่มสมมติว่าสักหกสิบคนเนี่ยนะก็อาจจะสักหกกลุ่มก็กลุ่มละสิบ
กลุ่มละสิบ
ก็ลองลองทำตุ๊กตาดูจากที่เอ่อทำส่งกันมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอาบางกรณีเนี่ยมามา present กันว่าอ่าถ้าถ้าคุณเป็นเขาคุณจะทำยังไงอะไรเงี้ยไอ้
อืม
ครับ
วิธีการแบบเนี้ยมันจะทำให้เข้าใจง่ายแล้วมันเรียนรู้ไปด้วยกันไงเพราะฉะนั้นผมก็อยากทำแบบ
ครับ
ไม่ต้องพูดกันทีเป็นคนเป็นร้อยสองร้อยเอาว่าเนี่ยหกสิบคนให้มันได้เต็มที่
ครับเห็นด้วยฮะเพราะว่าเออมันมันกลุ่มเล็กหน่อยมันก็ดูแลกันได้ทั่วถึงนะ
นะฮะแล้วอืม ครับแล้วก็ เอ่อถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะติดต่อทางซิโก้เข้ามา
อ๋อครับ
ว่าอ่าถ้าเกิดสนใจก็ทำธุรกรรมกับเขาก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เอ่อนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเนี้ยพวกหนังสืออะไรที่ผมหยิบหยิบมาหลายๆเล่มที่เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็จะสมมุติว่ามีค่าใช้จ่ายสัมมนาจะ
อืม
X บาทอะไรก็แต่ก็ตามแต่ก็ได้หนังสือพวกนี้ไปด้วยเลย
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะทำสรุปเป็นชีตให้
ครับ
ไอ้ที่บรรยายทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรมีตรวจสุขภาพทางการเงินให้ด้วย
อ๋อครับ
อืม
นะฮะก็ตอนนี้กำลังประสานหลายๆอย่างมันหลาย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 เรื่องเหลือเกินนะต้องค่อยๆประสานผมก็เลยตั้งใจว่าน่าจะเป็นราวๆสักปลายมีนา
ปลายมีนานะฮะ
นะฮะฮะฮะ
ได้ครับ
นะฮะ
ค่ะยังไงติดตามรายการ
ก็รอติดตามนี่แล้วกันนะครับ
เออ
ค่ะ
โทษนะฮะนอกจากทางฟังทางวิทยุแล้วเนี่ยเวลาบางวันที่ไม่ได้ฟังเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผมผมจะไปตามได้ทางไหน
เอ่อตอนนี้จริงๆผมมีจัดเป็นรายการคล้ายๆอย่างนี้แหละก็มีสามคนพูดคุยกันสนุกๆนะฮะ
ครับ
อันนั้นดูได้ในเว็บไซต์ก็ได้นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี บิทชแนล ดอท ที วี
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อะไรนะครับ
E B I Z
E
E B I Z
B I Z อ๋อครับ
อ่า แล้วก็ Channel ช่องนะฮะ C H A N N E L
ครับ
แล้วก็ .tv อันนี้เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ตัวนี้มันจะมีรายการย้อนหลัง เอ่อชื่อ Money Makeover ก็ไปดูรายละเอียดเอ่อดูย้อนหลังได้ก็จะคล้ายๆกับที่ทำที่นี่นะฮะแต่จะเป็นคุยกันสนุกๆนะฮะก็เฮฮาปาร์ตี้ดี
Money Work เอ่อ
อืม
Money Makeover
Make Over ครับ
ครับมันเป็นรายการย้อนหลังก็เข้าไปดูได้นะฮะ
ครับ
ครับส่วนรายการวิทยุนี่ก็ฟังย้อนหลังได้เหมือนกันนะ
อ๋อครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท money mart thai ดอท คอม นะฮะทันป่ะฮะเนี่ย money mart thai ดอท คอม
Money Mart
M O N E Y M A R T แล้วก็ไทย ดอท คอม นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มีบทความต่างๆ อ่านย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
อ่าดูอ่านย้อนหลังได้
ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากคุณสงวน
ครับครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันก่อน
ครับ
ช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องของ Invest Thailand Fair ครั้งที่สองกันค่ะ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทน กับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
ทุกท่านครับ ถ้าคุณคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน คุณคิดถูก แต่ถ้าคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆผลตอบแทนก็พอๆกัน คิดใหม่ครับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน แต่ผลตอบแทนต่างกัน เลือกให้ดี เลือกที่ใช่ เลือก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ของบลจ.บัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือธนาคารกรุงเทพ โทร หนึ่ง สาม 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 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน